สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับจเด็จพักร้อนไปหลายวันครับคุณผู้ชมครับนะเพิ่งได้กลับมาครับคุณผู้ชมครับกลับมาในวันเสาร์ครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับรายการลีกหลักๆกลับมาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกกันโซเซเรียอานะครับบุนเดสลีกานะครับผมลีกเอิงครับคุณผู้ชมครับนะอังกฤษแชมเปี้ยนชิพเยอะแยะมากมายให้ได้ติดตามกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะสองคู่เหมือนเดิมนะครับที่จเด็จจะจับมาวิเคราะห์ให้ครับคุณผู้ชมครับนะจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวรอติดตามรับฟังกันส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับผมนะผลงานครับคุณผู้ชมครับตัวซุปเปอร์สูตรฟุตบอลโมเมนตัมนะครับที่ดังอยู่ในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามาติดตามได้แค่ช่องทางเดียวนะครับในครอบครัวฟุตบอล VIP ของจเด็จมือทองเท่านั้นนะครับเรามาเริ่มต้นที่คู่แรกครับคุณผู้ชมครับนะฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับพรีเมียร์ลีกครับผมนะฮะคิกออฟค่อนข้างจะไว3ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับคุณผู้ชมครับนะจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับผมนะขึ้นหน้าจอไว้เรียบร้อยละเชลซีครับคุณผู้ชมครับนะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนไบรตัน นะครับผมนะจากการเปิดตัวตอนนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ 0.75 นะครับบ่อน้ำสวยอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ 0.5 ครับคุณผู้ชมครับแบบนี้บอกเลยนะครับผมนะฮะว่าเปิดมาแบบนี้บ่อน้ำแบบนี้นะครับค่อนข้างจะไว้ใจเชลซีได้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดตัว1เม็ดบ่อน้ำล้นจนเกินไปครับคุณผู้ชมครับโอเวอร์เต็มเกมครับ3เม็ดครับคุณผู้ชมครับนะพูเจ้าบ้านค่อนข้างจะแห้งดีนะครับไปล้นทางด้านของไบรตันนะครับรวมถึงทางด้านของพูเสมอ 3.92 นะครับผมนะฮะในสถิติ head to head ในการเจอกันมาของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าเชลซีเนี่ยจะได้ชัยไบรตันมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ฟอร์มดีหรือไม่ดีครับคุณผู้ชมครับนะฮะล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเชลซีโดนใบแดงนะครับผมนะแต่ก็ยังสามารถได้ชัยจากไบรตันมาด้วยสกอร์2-1นะครับผมนะฮะแล้วก็เล่นในบ้านของเชลซีโดนใบแดงอีกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์ 3-2 ครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์ 1-0 และจบสกอร์ 4-3 นะครับตั้งแต่ปี 2023 จนถึง 2024 ครับจะมีอยู่แค่นัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะในปี 2023 นะครับที่ไบรตันเนี่ยได้ชัยเชลซีถึงในบ้านครับเมื่อปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับฟอร์มล่าสุดของเชลซีครับคุณผู้ชมครับน่าทึ่งมากอ่ะผมบอกจริงๆเลยนะมันน่าทึ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เขาได้ปรับเปลี่ยนนะครับผมนะฮะตัวผู้เล่นอะไรหลายๆอย่างครับคุณผู้ชมครับฟอร์มการเล่นเขากลับมานะครับในศึกคาราบาวครับเจอกับบราโวครับคุณผู้ชมครับนะฮะ 5-0 นะครับทำผลงานได้ดีมากนะครับผมนะฮะแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกครับได้ใช้เวสต์แฮมมาด้วยนะครับผมนะรวมถึงทางด้านของบรอนมัตครับสถิติในบ้านครับคุณผู้ชมครับนะเขาเสมอกับคริสตัลพาเลซ1นัดนะครับผมนะฮะแล้วก็มีนัดที่ได้ชัยเนี่ยเป็นบอลนอกรายการนะครับแต่ผมมองว่าเชลซีเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะในช่วงนี้นะครับผมนะฮะส่วนในด้านของไบรตันเองครับเป็นบอลเสมอซะส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในรายการในลีกครับคุณผู้ชมครับนะฮะเสมอกับทางด้านของ Nottingham Forest นะครับผมนัดนี้ผมบอกเลยนะไบรตันเนี่ยมีโอกาสได้ชัยนะค่อนข้างจะเยอะมากครับคุณผู้ชมครับแต่โดน Nottingham Forest เฉยเลยนะครับงงเหมือนกันนะครับวันนั้นครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ไปได้ชัยจากทางด้าน Wolverhampton นะครับผมนะเสมอกับอิปสวิฟครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็เสมอกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับอันนี้คือผลงานโดยรวมครับเล่นนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมา2นัดเสมอ2และก็พ่าย1นะครับ ถ้าให้ดูจากการเปิดตัวเลยครับคุณผู้ชมครับกระแสบ่อน้ำนะครับผมนะณตอนนี้เลยนะครับผมนะคู่ของเชลซีเนี่ยนะครับยังมีความเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับในการเปิดตัว 0.75 นะครับผมนะที่บ่อน้ำค่อนข้างจะดูดีนะครับผมนะจาก 1 ครับคุณผู้ชมครับนะจุด00 ลงมาเป็น 0.98 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับคุณผู้ชม 0.90 นะครับผมนะขยับขึ้นไปเป็น 0.92 นะครับต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับให้เชลซีได้ใช้นัดนี้นะครับบ่อน้ำแห้งมากครับคุณผู้ชมครับส่วนบอลโอเวอร์เนี่ยเขามองว่าไม่ถึงนะครับคุณผู้ชมครับค่อนข้างจะล้นจนเกินไปนะครับต้องรอโมเมนตัมนะฮะในรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าเชลซียังไงช่วงนี้ฟอร์มก็ยังดูดีกว่าอยู่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะเท่าที่สังเกตนะครับแล้วก็ได้ติดตามในช่วงนี้นะครับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับผมนะไปเที่ยวเชลซีครับคุณผู้ชมครับนะฮะหน้าบ้านนะครับ 0.5 ขอให้หวานเจี๊ยบครับสำหรับฟุตบอลคู่แรกครับ เรามาดูคู่ที่ 2 กันบ้างครับคุณผู้ชมครับอังกฤษแชมเปี้ยนชิพครับ3ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ผมเล็งไว้นานแล้วนะครับลีดยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโคเวนทรีซิตี้นะครับจากการเปิดตัวครับมีการเปิดตัว1เม็ด 0.7519 ควบนะครับ3แบบให้ได้ติดตามครับ 0.75 เนี่ยบ่อน้ำสวยมากครับคุณผู้ชมครับ 1.76 นะครับผมนะฮะแล้วก็ไปล้น1เม็ดทางด้านของลีดยูไนเต็ด 2.02 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะโอเวอร์เต็มเกมครับ 2.75 ครับคุณผู้ชมครับหรือ 2.5-3 เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะบ่อน้ำแบบเนี้ยนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับรวมถึงทางด้านของภูเจ้าบ้านแห้งมากนะครับไปล้นทางด้านของโคเวนที่นะฮะแล้วก็ภูเสมอ 4.03 มีโอกาสที่บอลคู่นี้จะจบโอเวอร์ 2.75 กับ 3 เม็ดนะครับผมนะฮะในสถิติของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเริ่มแรกเรามาดูกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับคุณผู้ชมครับโคเวนที่เนี่ยได้ชัยลีดยูไนเต็ดมานะครับ 2-1 ครับและก็เสมอกับลีดยูไนเต็ดในบ้าน 1-1 ครับคุณผู้ชมครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 23 นะฮะคุณผู้ชมครับจนถึงปี 24 เนี่ย ลีดยูไนเต็ดไม่เคยได้ชัยเลยนะครับผมนะเป็นบอลเสมอแล้วก็บอลพ่ายครับคุณผู้ชมครับเรามาดูฟอร์มการเล่นของเขากันนะครับเจ้าบ้านของเราเป็นไงบ้าง5นัดล่าสุดได้ชัย3พ่าย1นะครับผมนะฮะแล้วก็เสมอ1ครับคุณผู้ชมครับฟอร์มในบ้านก็ยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับส่วนด้านของโคเวนทรีเองครับคุณผู้ชมครับฟอร์มช่วงนี้ก็เป็นนัดที่พ่าย3เสมอ1แล้วก็ได้ชัยมาแค่1เม็ดเท่านั้นนะครับ1นัดนะคุณผู้ชมนะครับสถิติในนอกบ้านครับได้ชัยมา1นัดนอกนั้นเป็นบอลเสมอกับบอลพ่ายครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ถ้าเราดูจากโมเมนตัมของ2ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับโต๊ะเนี่ยค่อนข้างจะให้ทางด้านของพระรองเนี่ยครับผมมาของโคเวนทรีนะครับบ่อน้ำค่อนข้างจะสวยครับในการเป็นพระรองเนี่ยเพราะมองดูแล้วเนี่ยถ้าดูจากสถิติเลยนะลีดก็ไม่เคยได้ชัยโคเวนทรีนะครับโคเวนทรีเองนัดที่พ่ายก็พ่ายไม่ขาดจาก1เม็ดครับคุณผู้ชมมีโอกาสความเป็นไปได้นะครับผมนะ2แบบครับ ไม่เจ้าก็เจียสำหรับทางด้านของโคเวนทรีนะแต่กระแสฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับนะให้ทางด้านของลีดยูไนเต็ดในการได้ชัยในนัดนี้นะครับรวมถึงทางด้านของผู้เสมอนะครับ 4.33 ค่อนข้างจะล้นมากนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงทางด้านของทีมเยือน 5.00 นะครับบอลโอเวอร์ครับ 2.75 ครับบ่อน้ำมา 85 ครับคุณผู้ชมครับนอนแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมองโอเวอร์ก็สวยนะครับผมนะแต่กลับกันครับคุณผู้ชมครับลีดยูไนเต็ดเนี่ยมันจะมีการเปิดตัว 0.5 0.75 ใช่ไหมที่เราดูกันตะกี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมว่าบ่อน้ำสวยเลยใช้ได้นะครับวันนี้อาจจะเป็นนัดที่แก้มือของลีดยูไนเต็ดก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าโมเมนตัมมาดีนะครับผมนะฮะของทางด้านกระแสฟุตบอลนะครับรวมถึงหน้ากระดานครับที่เปิด 0.75 มาให้บ่อน้ำแห้งนะครับเขากังวลว่าบอลคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะน่าจะจบกันได้ขาดอยู่ประมาณ 2-1 นะครับจึงเปิด 0.75 มาให้บ่อน้ำแห้งเขาจะได้ไม่ต้องเจ็บเยอะไงนะครับสำหรับโต๊ะที่เปิดมาแบบนี้นะครับ1เม็ดนะครับเปิดล่อบ่อน้ำล้นครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสยกอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมนะฮะทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับลีดยูไนเต็ดและโคเวนทรี่ครับคุณผู้ชมครับจเด็จขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวลีดยูไนเต็ด 0.75 หวานเจี๊ยบแน่นอนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าแก้เกมแก้มือนะครับที่เคยเจอกันมาเนี่ยลีดไม่เคยชนะนัดนี้แหละเขาจะชนะนะครับวางลีดยูไนเต็ดในบ้านครับคุณผู้ชมครับ 0.75 หวานเจี๊ยบครับสรุป 2 คู่ในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเชลซีเนี่ยเจอกับไบรท์ตันผมก็ยังชื่นชอบฟอร์มการเล่นของเชลซีนะครับก็เลยไปวางทางด้านของเชลซี 0.5 นะครับคู่ที่2ครับคุณผู้ชมครับก็วางหน้าบ้านลีดยูไนเต็ดครับ 0.75 2 คู่นี้นะครับผมนะลุยหน้ากำแพงนะครับผมนะบอลเต็งครับคุณผู้ชมเชลซีลีดยูไนเต็ดหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาลุยในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองที่มีมากกว่าหน้าช่องนะครับผมนะมากกว่า 2 คู่นี้นะครับเข้ามาติดตามมาได้เพราะฟุตบอลโมเมนตัมของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับนะจะลงไว้ให้นะครับวันละ 7 คู่นะครับอย่างของเมื่อคืนครับคุณผู้ชมครับสวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับผมนะฮะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบเลยล่ะนะครับนั่งดูกันสนุกมากครับคุณผู้ชมครับทางด้านของบรูเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหพลิกล็อกกลับมาได้ชัยโดนทางด้านของโบคุมขึ้นนำกว่า 2-0 ถอดใจแล้วคุณผู้ชมครับก็พาพี่ๆลุยกันเป็นบอลโอเวอร์ด้วยหน้าบ้านด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหสนุกนะครับเป็นเสร็จจบสกอร์ 4-2 ครับคุณผู้ชมพลิกนรกมากเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนมาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดหน้าตามภาพด้านข้างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เจเน็ตขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ